สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะ มาบอกว่าถ้าได้หนึ่งร้อยซับ ผมก็จะพาทัวร์ ทัวร์บ้านที่ผมแคสนะครับ เอ่อ มันอาจจะไม่สวยแต่ว่าพออยู่ได้นะครับ ถ้าหนึ่งร้อยซับเมื่อไหร่เราก็จะ พาทัวร์บ้านนะครับ อืมถ้าใครดูคลิปนี้แล้วก็ แชร์นะครับ ฝากกดไลค์กดซับด้วยนะครับกดซับสไครต์ครับ ไม่ก็ซับตะไคร้ครับ ซับต้น ตะไคร้ครับอืมอะไรครับ
แซมคุยกับใคร
ฮะ
คุยกับใคร
เฮ้อ แม่ครับ
เห็นแล้วคุยกับใคร